จะแวะตลาดก่อนไหม เพราะเพราะว่าเป็นทางผ่านจะแวะไหม
อ๋อถ้าผ่านก็แวะเลยค่ะ
อ่า
อ่าเพราะเป็นทางผ่านแวะก็ตลาดก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะบ่ายเกินไปปั๊บเดี๋ยวมันก็จะไม่ค่อยมีอะไร
อันนี้เป็นตลาดอะไรอะคะ
ตลาดผ้ากับตลาดสด ด้านหน้าจะเป็นตลาดผ้าด้านหลังจะเป็นตลาดสด
อ๋อที่ชี้ให้คิดดูเมื่อกี้นะคะ
ครับผม ถ้าหลังจากเราเที่ยวตลาดเสร็จแล้วปั๊บเดี๋ยวก็จะไปวัดมอนตามตามที่เป็นทางผ่านนะครับ จากวัดมอนแล้วก็ไปวัดหินใหญ่ แล้วก็เจดีย์อธิษฐานแล้วก็วัดดอนจระเข้แล้วสุดท้ายผมก็จะพาไปดิวตี้ฟรีเล็กๆอ่า
โอเค ไป มันก็ทำให้เรามีแนวคิดอะไรที่ดีนะ จริงๆการบริโภคเขา เขาโอเคนะ
เราจะต้องเกี่ยวมา
อันนี้ครับอันนี้จะเป็นตลาด อาจจะเป็นตลาดดั้งเดิมของเขาที่เก่าเหมือนบ้านเรานะ เขาจะบูรณะให้ใหม่ตลอดเลยในสวนของเรา ก็มี ศาลเจ้าพ่อพระบอ แล้วก็มีพระนเรศวรอะไรนี่แหละสองจุดแค่นั้นเองฮะในแม่สอดของเรา อันนี้จะเป็นวัดมอนพระยืน วัดมอนพระยืน เดี๋ยวขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุด้านบน แล้วกลับมาโกยเงินโกยทองข้างล่าง จะมีที่โกยเงินโกยทองนะแล้วถ่ายรูปพระยืน มาด้านบนก่อนนะ มาพอมาดูไอ้ตรง แว่นขยาย ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าของเราเนี่ยจะเห็นเหมือนเศษผงอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเรามองผ่านแว่นขยายเจนสวยเหมือนไข่มุก ล้อมรอบพระบรมสารีริกธาตุจะเป็นทองคำหนักห้าสิบบาทนะครับ
อืม
มองผ่านแว่นขยายครับผม ตอนเชิญมาจากประเทศศรีลังกา เสร็จแล้วก็จะมีคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงนี้
ที่เฮามาวัดเนี่ยนะครับเฮาก็ไปส่องเบิ่งแว่นขยายสิเห็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับ อันนี้คือดอกโชคดีครับผม นะครับ แล้วก็ มาไหว้ คำบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ เฮาก็มาสัมผัสพระพุทธรูปศิวลีนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ขอพรนะครับผม
แม่ละมาดจากแม่สอดของเราไปประมาณสามสิบกิโล ครับของจริงในโลกนี้นะฮะมีสามประเทศคือประเทศไทยของเราก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดดอนแก้วแม่ละมาดครับผม ครับผมนะฮะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นที่โกยเงินโกยทอง เนี่ยใครมีกระเป๋ามาก็โชคดีนะ เอากระเป๋า รูดซิปวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานสามครั้งเรื่องธุรกิจการงานอะไรของเราก็แล้วแต่เคยเข้าปีนึงเท่าไหร่เดือนนึงเท่าไหร่เป็นระบบร้อยล้านนะฮะ ต้องนะครับไม่มีเราก็หาไปกินไปครับผมเชิญนะ แปลว่าวัดก้อนหินใหญ่ จุดเด่นวัดเจ้าลงจีวัดก้อนหินใหญ่ก็คือ ไปกราบพระบรมสารีริกธาตุเหมือนกัน ไปอธิษฐานยกก้อนหินเหมือนบ้านเราใช้นิ้วก้อยยกช้าง ขึ้นชมวิวบนหอกลองนะฮะ แล้ววัดเจ้าหลงจีวัดก้อนหินใหญ่เนี่ยบรรดาน้องหมาเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวจะวิ่งตามรถผมเต็มไปหมด
วิ่งตามคันเดียวนี่แหละครับ
ถูกต้อง
แล้วคนคันคันอื่น
จะมากัน จะมาจะมากันเป็นสิบคันยี่สิบคันอะก็วิ่งมาคันเดียวครับคันอื่นเขาไม่สนเขาไม่รู้จักครับ ชมวิวได้ พระบรมสารีริกธาตุมีนะอธิษฐานยกก้อนหินข้างล่างบนหอกองนะอยู่ข้างล่างอยู่ที่ต้นไม้นะ ตัวแรกมาละ ตัวที่สองตามมา
เออ ดีไหมมันรู้ไหม
เคยได้กินนะครับ
อ่า ต้องหมุนฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น ต้องหมุน
ฝั่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตามมาฝั่งนี้แหละครับ
ฝั่งนู้น อ๋อ อ๋อ นี่แหละครับมาเห็นรถตู้คันนี้บ่ได้ครับต้องแล่นมากินอาหารนะครับ เพิ่นเอาให้กินประจำ
ไปทางไหนไปทางไหน
<laughs> ฝั่งนี้
มาแล้วไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก
เรียกกันมาเลยวิ่งออกมาวิ่ง
เอาเปล่า เออเอาเอา อยู่ด้านนี้
มาทั้งวัด
จะสมบูรณ์หน่อยเพราะว่าพระที่เนี่ยเขารักจริง
อ่า
สังเกตดูให้ดีเลยว่ากุฏิฝั่งไหนเนี่ยถ้าถ้าหมาอ้วนเนี่ย พระเนนเขารัก
อ๋อ
รู้ป่ะ เอาแล้วมาแล้ว รู้ป่ะ
ครับนี่ก็เป็นวัดที่สามนะครับที่ผมได้มา เบิงอยู่ในพม่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหอระฆังครับ หอสูงชมวิวครับผม ครับนี่เป็นภาพมุมสูงนะครับจากหอกองนะครับที่ อยู่ในวัดแห่งนี้นะครับ
ขึ้นไปอธิษฐานวันเกิดแต่วัดเจดีย์นี้จะไม่มีร่มนะ
อ๋อ
จะเป็นเจดีย์อยู่อันเดียว ขึ้นไปเดินรอบเจดีย์อธิษฐานวันเกิดแค่นั้นเองนะครับผมอ่าเราเกิดวันอะไรขึ้นไปอธิษฐาน
อืม
หลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็จะไปวัดดอนจระเข้ที่ดูพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ดูพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า จุดเนี้ยคือถ่ายรูปได้สวย เพราะว่าเขาจะสร้างโบสถ์ไว้บนหลังจระเข้เหมือนกับในโบชัวครับ
อืม ครับพี่น้องอีสานอินดี้นะครับมื้อนี้ผมสิเอาอ่าดอกกุหลาบแล้วก็ ต้นชนะมันนะครับ ขึ้นไปอธิษฐานอยู่เทิงอ่า เจดีย์อธิษฐานนะครับผม อ่าไป นั่งอยู่ ตามวันเกิดของเจ้าของนะครับ แล้วก็ บ่งนี้ก็สิบ่มีฮ่มดอกครับก็ตากแดดอธิษฐานแบบนี้แหละครับ
แล้วก็ไปถ่ายรูปด้านหน้าจระเข้นะฮะ ด้านหน้าจระเข้เป็นทำเป็นรูปหมู่ได้ยิ่งดีเลยนะฮะ
วัด
แต่
ดอนวัดดงจระเข้
มิ มิเจ้ากงหรือดอนจระเข้
มิเจ้ากง
มิเจ้ากง
ดอนจระเข้ ร้านค้าก็เป็นอันเล็กๆอย่างนี้นะ
ร้านเล็กๆครับส่วนมากก็จะเป็นร้านเล็กๆ
สถานที่ ที่ห้านะครับ ที่ไก่เพิ่นพามานะครับ วัดนิเจ้ากงนะครับ หรือว่าวัดดงจระจระเข้นะครับโอ้จระแค่นี้ยังใหญ่เลยครับ อยู่วัดนี่นะครับ เพิ่นสิมีพระพุทธรูปอยู่ใต้ท้องแคนะครับ เพิ่นเลยห้ามผู้หญิงขึ้นไปในโบสถ์เพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยอยู่ต่ำกว่าอยู่ต่ำกว่าโบสถ์แล้วก็อ่าเป็นที่บ่ดีนะครับ ที่ผู้หญิงขึ้นไปอยู่สูงกว่าพระพุทธรูปเพิ่นเลยห้าม ห้ามผู้หญิงเข้าไปในโบสถ์นี่นะครับ เพิ่นว่าจังซั่นนะครับ หม้องนั้นสิสวยงามที่สุดครับ เพราะว่า อัญเชิญพระพุทธเจ้าลงจาก ชั้นดาวดึงส์นะครับ นี่ก็จะเป็นแต่ละช่องแต่ละช่องนะครับเป็นห้องเป็นห้องนะครับ แสดงพุทธประวัติของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมี รูปปั้นนะครับ แสดงพุทธประวัตินะครับเป็น เพิ่นที่เขียนไว้นะครับเป็น ภาษาพม่าเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ นี่ครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดไว้อย่างสวยงามครับ เป็น รูปปั้นเขียนประวัติไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นตาสะอ่อนครับเพิ่นเฮ็ดดีเฮ็ดงามครับ นะครับ นี่ครับทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับเมื่อนี้เขา แม่สอดค่อนข้างผมเมื่อนี้คือเป็นวัดสุดท้ายครับวัดดงจระเข้ครับผม